สวัสดีครับ อยู่กับใน ช่อง I AM NUKKER นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับไมค์ นะครับคลื่น UHF นะครับของ X10 Mic นะครับ ซึ่งผมได้มาแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แกะไปแล้วหลายรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้จะมานะครับพรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ยังไม่ได้เอาไปใช้จริงนะครับ เดี๋ยวรอเอาไปใช้ลองไปใช้งาน ตอนนี้เรามาแกะกล่องก่อน ผมแกะไปแล้วนะครับทีหนึ่ง นะครับ แกะไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ถ่านชาร์จนะฮะ จะมาลองเช็คถ่านชาร์จของ Sony นะฮะ ซึ่งถ่านทุกยี่ห้อฮะ ที่มันแถมมากับไมค์นะครับ จะเป็นถ่านที่เกรดค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ ใช้แล้วมันจะมีน้ำนะครับที่ออกมาจากตัวของถ่านแบตเตอรี่นะครับทำให้ไมค์ของเรานะครับ หรือทำให้ ที่เราใช้นะครับพังได้เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ไม่ควรที่จะใช้นะครับ ควรที่จะซื้อนะครับถ่านนะครับ ใหม่นะครับ หรือเป็นถ่านชาร์จแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นถ่านที่นะครับขายตามนะครับเซเว่นนะครับอีเลฟเว่นของ Panasonic นะครับ สีแดงสีน้ำเงินกับหรือสีเขียวสีดำก็แล้วแต่นะครับ สะดวกนะครับวันนี้นะครับ ผมเพิ่งได้มาแล้วก็ได้มาจริงได้มาแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เจ้านะครับไมค์นะครับโกโฟนนะครับ X10 ไมค์นะครับ ซึ่ง ผมชอบมากเลยนะครับ สั่งแป๊บเดียวนะครับ สั่งวันก่อนได้เมื่อวานนี้ถือว่าเร็วมากนะครับ ผมแกะไปแล้วนะ <laughs> เราจะมาแกะอีกรอบหนึ่งนะผมแกะไปแล้วนะครับ แกะเอาแกะยากนิดนึง แกะไปแล้วนะ ผมแกะไปแล้วรอบนึงนะครับอ้าวผิดด้านอีกนะครับโอ้ปล่อยไก่ซะแล้วครับผม นะครับ ผมแกะไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็ เปิดออกมานะครับนี่ผมเก็บไปแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับผม ในตัวก็จะมี receiver นะครับ ผมก็เอาออกไปแล้วนะครับ receiver มี receiver นะครับอยู่ข้างในนะครับหน้าตานะครับรอแล้วเอาการนะครับ เดี๋ยวเราก็พูดกันถึง receiver นะครับ มีอะไรอีกนะครับ มีไมค์นะครับ ไมค์คู่นะครับ เป็นไมค์แบบคู่ ไมค์ถือแบบคู่2ตัวนะครับ อลูมิเนียม สวยนะครับ อย่างดีเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาวางข้างก่อน มีเสาอาเจนต้านะครับ เสาส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณรับสัญญาณนะครับ นะผมยังไม่แกะนะครับผมยังไม่แกะออกจากถุง อันนี้ยังไม่ได้แกะนะครับ แกะออกเลยนะฮะ ผมแกะออกแล้วนะครับสองเสานะครับ สองเสานะครับ เสาอาเจนต้านะครับผม ตัวนี้จะแถม อะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ซึ่งผมก็ลองทดสอบไปแล้วเมื่อวานนะครับ วันนี้ผมเพิ่งมีเวลามาอัดนะครับ อะแดปเตอร์มาดูที่นะครับการจ่ายของมันนะครับ เป็นไฟ AC DC นะครับ อยู่ที่ 10 15ถึง12 นะครับ ใช้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราสามารถนะครับ DC ไฟ DC 2 โวลต์นะครับ ไม่ใช่ไฟที่เป็นแบบ ต่อเข้าไฟบ้านโดยตรงจะเป็นหม้อแปลงนะครับ ก็หาซื้อได้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับทำร้านเครื่องเสียงนะครับแถมมาอะแดปเตอร์นะครับ DC มา 12 โวลต์ 1 ตัวนะครับ แถมอะไรอีก ปีกนกนะครับ ยึดเหล็กนะครับ ปีกนกยึดเหล็กนะครับ ปีกนกตัวนี้เป็น พลาสติกเนาะ เป็นพลาสติกนะครับไม่ใช่เป็น เหล็กนะครับเป็นพลาสติก นะครับเป็นพลาสติกเห็นไหม นะครับเป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติก นะครับพลาสติก แถมตัวรองนะครับ ตัวรองไมค์กันกลิ้งนะครับ อย่างมา2ตัวเลยนะครับ2แบบเลยนะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่อาจจะนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับหรือว่าไม่ใส่ไมค์จะดูรู้มากกว่าดูสวยมากกว่านะครับ อันนี้ตัว2นะครับ1 2คู่นะครับ2คู่ แถมสาย mono นะครับ mono มาอันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับผมจะใช้เป็น balance XLR นะครับอันนี้นะครับซึ่งจะทำให้คุณภาพเสียงของมันเต็มกว่านะครับอันนี้ก็แถมมาแต่ผมไม่ได้ใช้ก็ตามมาตรฐานของไมค์ทั่วไปครับที่ต้องแถมมาให้นะครับผม นะครับ แล้วก็แถม ที่ชาร์จ มาให้ อ๋อที่ชาร์จไว้ให้ด้วยนะครับ แท่นชาร์จนะครับซึ่งผมก็น่าจะไม่ได้ใช้ นะครับน่าจะไม่ได้ใช้นะครับ ชาร์จน่าจะไม่ได้ใช้เก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมีที่ชาร์จอยู่แล้วนะครับมีตัวชาร์จอยู่แล้วเพราะผมเอาไว้ชาร์จแบตเตอรี่กล้องนะครับแบตเตอรี่กล้องนะครับแบตเตอรี่กล้องแบตเตอรี่แฟลชแล้วก็เอาไว้ชาร์จถ่านไมค์นะครับด้วยนะครับอ่ะนะครับเอาก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนทีนี้เรามาดูตัว receiver นะครับ พระเอกของเรานะครับ มาดู receiver ก่อนสวยมากนะครับผมชอบเลยแหละนะครับเป็นไมค์ที่ ไม่ใช่เป็นไมค์ใน interband นะครับแต่ว่าเป็นไมค์ที่ มีคุณภาพนะครับดูสิครับ นะครับ เป็นไมค์ของ นะครับ X10 ไมค์นะครับ XM2000 นะครับผมดูรอแล้วอาการเลยนะครับ โอ้รอยนี้หมดนะครับอากาศเย็นนะครับ ข้างหลังดูข้างหน้าก่อนเนาะข้างหน้าดูข้างหน้าดูข้างหน้า ข้างหน้าก็จะมีนะครับ มีชื่อนะครับชื่อบ่งบอกนะครับโลโก้นะครับแล้วก็มีจอ LED นะครับ แสดง นะครับ display ข้อมูลต่างๆทั้งสองฝั่งนะครับฝั่ง A ฝั่ง B นะครับ ในแต่ละฝั่งก็จะมีนะครับปุ่ม IR สแกนขึ้นนะครับหรือจูนขึ้นได้แล้วก็มี down up ก็คือนะครับ volume เสียงแล้วก็ จูนแล้วก็หาสัญญาณของคลื่นนะครับมีเซตปุ่มเซตแล้วปุ่ม add นะครับ ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับอันนี้คือปุ่ม power เปิดปิดนะครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับผม ด้านหลังก็จะมีนะครับDC นะครับ input นะครับก็คือนะครับ เสียบหม้อแปลงเข้านะครับตรงนี้นะครับเสียบหม้อแปลงเข้าตรงนี้แล้วก็มีนะครับตัวใส่ Argenta เสา Argenta เพื่อนะครับส่งรับสัญญาณ แล้วก็มีนะครับ balance XLR อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับซ้ายขวานะครับ ใช้คนละตัวเลยก็คือฝั่ง B ก็คือ ฝั่ง B ฝั่ง A ก็คือฝั่ง B A นะครับแยกออกจากกันนะครับแล้วก็มี mix นะครับ Audio out mix ก็คือตรงนี้เป็นหัว phone ที่ผมบอก นะครับหัว mono นะครับที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็คือหน้าตาโดยรวมนะครับของนะครับ ไมค์นะครับ receiver เจ้านะครับ X10 ไมค์นะครับ XM 2000 นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ไมค์บ้างนะครับ มาดูที่ไมค์บ้าง นะครับ ตัวไมค์นี่สวยงามมากเลยนะครับผมชอบมากเลยมาดูข้างในก่อน เปิดไมค์ออกมาหัวไมค์ออกมาไมค์แบบเป็นเหลี่ยมหัวตัดนะครับรับเสียงที่ดีผมชอบ ไม่ใช่ขี้เหร่เลยนะครับตัวไมค์นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ หล่ออาการนะครับอันนี้ผมก็ชอบมาก นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับมีจอ LCD นะครับแสดงนะครับเปิดปิดนะครับผมยังไม่ได้ใส่ถ่านนะครับกดค้างก็เปิดปิดแล้วก็มีนะครับ IR อินฟราเรดนะครับ เปิดออกมาก็จะเจอนะครับ ที่ใส่ถ่าน นะครับ AA นะครับ 2A นะครับใส่ถ่าน 2A 2 ก้อนนะครับผม แล้วก็นะครับจะมีข้างหลังอีกปรับได้นะครับ ตรงนี้นะครับสามารถปรับนะครับล็อกนะครับไม่ได้นะครับล็อก ไม่ให้ปรับได้นะครับล็อกแล้วก็มีสัญญาณนะครับ Radio นะครับ Radio ในอินฟราเรด Radio ตรงนี้นะครับสามารถปรับได้ว่าจะเป็น High หรือ Low นะครับ High หรือ Low สามารถเลือกสัญญาณได้ว่าจะเป็น Low ก็สัญญาณไม่จะรับขึ้นได้ไม่ไกลมากนะครับแต่ว่าคุณภาพก็จะโอเคแต่ถ้าอยากได้ส่งสัญญาณให้ไกลๆนะครับก็ปรับไปที่ High แต่ก็จะมีน้อยตามมานะครับก็แล้วแต่ นะครับว่าจะเลือกใช้กันแบบไหนนะครับอันนี้คือเบื้องต้นนะครับทีนี้ลองมาใส่ไมค์ดูนะครับลองเอาถ่านมาใส่ไมค์ดูเนาะ นะครับ ผมใช้ถ่านชาร์จนี่ผมก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับตั้งแต่ผมไปรับงานถ่ายภาพมาก็ยังไม่ชาร์จเหมือนกันนะครับลองมาดูว่ามันจะเหลือแบตเท่าไหร่นะครับ ก็มีขั้วบวกขั้วลบนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็ระวังนิดนึงเพราะว่านะครับหน่อยนะครับวิธีการนะครับอย่าดันเข้าให้กดลงก่อนนะครับกดลงก่อนนะครับปุ๊บอย่างนี้ นะครับ กดลงก่อนปิดฝานะครับ กด1ครั้งพอนะครับกดแค่1ครั้งจะขึ้นว่า นะ on แล้วนะครับก็จะโชว์อะไรบ้างนะครับก็จะโชว์นะครับคลื่นนะครับ ตัวนี้จะไม่ไฟจะไม่ค้างนะครับเพื่อประหยัดแบตเตอรี่นะครับไฟ LCD จะไม่ค้างนะครับสวยนะครับผมชอบแบบนี้เหมือนกันแสงสีขาวนะครับแล้วก็โชว์อะไรอีก นะครับโชว์แบตเตอรี่นะครับ โชว์แบตเตอรี่ว่าเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับ กดค้างก็คือ off นะครับกดค้างก็คือ off นะครับทีนี้เราจะมาดูวิธีการจูนตั้งเสียงนะครับกับตัวไมค์และ receiver กันต่อนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เราก็แกะกล่องแล้วก็ ดูนะครับในตัวเจ้า ตัวส่งสัญญาณนะครับ receiver แล้วก็ตัวไมค์ของ นะครับ X10 ไมค์นะครับ XM 2000 นะครับทีนี้เราจะมาเปิดนะครับ เปิดให้ดูว่าผมใส่เสา Argenta แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เสียบเข้ากับตัว Mic นะครับ เปิดดูกันนะครับ power นะครับ เปิดขึ้นมานะครับ รอสักครู่นะครับขึ้น on นะครับโอเค มาดูเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในที่นี้นะครับผมในที่นี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับมีไฟเป็นสีส้มนะครับ ก็มีสัญญาณ radio นะครับกับ audio นะครับ radio ก็คือสัญญาณของนะครับ สัญญาณของไมค์นะครับ audio ก็คือนะครับ เสียงนะครับก็คือเสียงที่เข้านะครับมาดูนะครับ ก็จะมีนะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับเมื่อครั้งต้นนะครับ คือมี IR สัญญาณ IR ที่จะรับนะครับตัว receiver กับตัวไมค์เข้าขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดไมค์นะครับ แล้วก็จะมีนะครับเลือกคลื่นนะครับ เราสามารถเลือกคลื่นได้นะครับ ก็คือกดนะครับขึ้นนะครับ ขึ้นลงนะครับ เพื่อต้องการที่จะปรับคลื่นนะครับ ปรับช่อง Channel นะครับ ว่าจะเอาคลื่นไหนนะครับ ลงได้แล้วแต่ของเรานะครับ แล้วแต่เราที่ต้องการนะครับ ทีนี้นะครับ add นะครับ ACT act ก็คือการจูนขึ้นนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ IR นะครับ แล้วเอาไมค์มาจ่อที่ IR นะครับ มันจะเป็นการค้นหา ให้อัตโนมัตินะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เอาไมค์มาก็ ปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้ไปคนว่าสังเกตว่าอ้าวผมซื้อไปแล้วผมมาปรับเสียง ความดังแรงไม่ได้เลย จะปรับเสียงยังไงให้มันดังเบานะครับ พอปรับกดปุ๊บกลายเป็นปรับ Channel นะครับ ครับให้นะครับคุณผู้ชมนะครับ กดที่คำว่า Set นะครับ กด Set ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการปรับเสียงนะครับ กด Set หนึ่งครั้งปุ๊บนะคุณจะเห็นว่า volume นะครับกระพริบอยู่ ตอนนี้นะครับเราสามารถปรับได้เลยนะครับ ตั้งแต่0นะครับน้อยสุดนะครับตั้งแต่0ไปยังถึงนะครับ16นะครับ16นะครับในที่นี้ผมจะปรับไปแค่10นะครับทั้ง 2 ตัวนะครับเมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ ก็กด นะครับเซตอีกหนึ่งครั้งนะครับ ได้นะครับ หรือนะครับเราก็จะปล่อยมันก็จะกระพริบไปเองนะครับ ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูการจูนคลื่นนะครับ การจูนสัญญาณคลื่น ว่าจะเป็นยังไงอ่ะผมขออนุญาตถอดเสาอาเจนต้าออกก่อนนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถนะครับ ถ่ายทำได้สะดวกกว่านะครับเพราะผมทำคนเดียวนะครับตัดต่อถ่ายทำถ่ายวิดีโอคนเดียว นะครับ ทีนี้ผมจะนะครับเลื่อนนะครับ ตรงนี้มา เห็นไหมครับ จะเห็นกว่าชัดเจนกว่าผมเอาไมค์มานะครับ ที่เราต้องการจูนขึ้นเองนะครับ เหมือนเดิมครับ กดที่นะครับ up down นะครับ เราไปช่องที่เราต้องการเลยนะครับ ในที่นี้ผมอาจจะเอาช่องที่ 1 เพราะว่าจะได้ไม่ทับกันนะครับ ช่องที่ 1 นะครับ ช่องที่ 1 นะครับ หรือช่องที่ 2 ก็ได้ ช่องที่ 1 นะครับ ทีนี้นะครับ เราต้องการที่จะเอาช่องที่ 1 ใช่ไหมครับ ต้องการเซตที่ช่องที่ 1 เราให้กดนะครับ กดช่องที่ 1 ตอนนี้ไมค์ตรงนี้นะครับจะเป็น 04 นะครับนำไมค์นะครับ เปิดไว้นะครับ กด นะครับ เหมือนเดิมนะครับ กด add นะครับ ที่เราตั้งสัญญาณไว้ โอเค เอาไปแป๊บหนึ่งครับ เอาก่อน มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมทุกช่องนะครับ เรากด ก่อนนะครับ กดเลือกสัญญาณก่อนว่าเราจะเอาขึ้นไหนนะครับ ช่องไหนเอาช่อง2นะครับ ทีนี้ไมค์ตัวนี้ยังอยู่ที่ช่องที่1อยู่นะครับ ช่องที่1อยู่นะครับ เป็น803เป็น804แล้วนะครับพอเรากดเลือกคลื่นเสร็จแล้วนะครับมากดเลือกคลื่นสัญญาณที่เราต้องการ นะครับคลื่นสัญญาณที่เราต้องการที่จะใช้นะครับ สมมติว่าผมเอา ช่องที่2นะครับ ผมก็กด add 1ครั้ง นะครับ แล้วผมก็นำนะครับ infrared นะครับ จิ้มที่ infrared มาแล้ว ก็จะกลายเป็นช่อง2แล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ไมค์ก็จะดังขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูที่จอ LCD ของตัวไมค์ของตัวขอโทษนะครับ ของตัว receiver นะครับ มีโชว์อะไรบ้าง อย่างที่ผมบอกไปแล้วก็มีโชว์นะครับตัว นะครับ audio นะครับ audio คือเสียงนะครับที่สัญญาณเข้าแล้วก็ นะครับ radio นะครับ ก็คือสัญญาณขาเข้านะครับ สัญญาณของไมค์นะครับ แล้วก็มีโชว์ channel นะครับ โชว์คลื่นแล้วก็โชว์แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเรากดเซตอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการล็อกนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะกดคลื่นได้นะสามารถทำอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่ามันล็อกไว้แล้วนะครับ กดเซตครั้งที่เป็นการล็อกนะครับ เป็นการล็อกไม่สามารถ ปรับอะไรได้ทั้งนั้นนะครับ อาจจะมีการนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าเราปรับอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือกดเซตหนึ่งครั้งค้างไว้นะครับ สัญญาณนะครับแม่กุญแจก็จะหายไปนะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะเลือกนะครับ ระยะไกลของการส่งสัญญาณได้นะครับ วิธีก็คือการกดที่เซตนะครับเซตหนึ่งครั้งนะครับ เซตหนึ่งครั้งจะเป็นการ นะครับ control volume นะครับ ถ้าเรากดเซตอีก1ครั้งนะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเป็นเลข300นะครับ คือ300 เมตรนะครับ ส่งได้ถึง300 เมตรเลยนะครับ ทีนี้กดอีก1ครั้งนะครับ เราสามารถลดได้นะครับ80นะครับ100 150 250 แล้วก็300นะครับ แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมเลยว่าจะใช้นะครับ ในการให้ส่งสัญญาณกี่เมตรนะครับ แล้วแต่เลยนี่ก็คือ ดีนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คือดีมากๆเลยครับ ที่นี้มีสามารถเลือกสัญญาณในการส่งรับส่งได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองใช้ เดี๋ยวผมจะเอาลองไปใช้ให้ดูนะครับ ในงาน ต่อไปก็ขอนะครับ จบกันนะครับรีวิวแบบธรรมดาธรรมดานะครับ อาจจะขออภัยที่ มีคำใดนะครับ ที่ยังตกหรือผิดพลาดด้วยก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ข้อมูลอาจจะยังไม่แน่นนะครับ แต่ว่าผมก็ ดูนะครับมานานแล้วแหละครับของเจ้าตัวไมค์ตัวนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับถึงไม่ใช่ยี่ห้อที่เป็นแบรนด์นะครับ inter brand เท่าไหร่ก็ โอเคนะผมคิดว่าโอเคนะเดี๋ยวเราลองไปใช้กันอีกทีในงาน ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ